ไม่ต้องพูดมากครับ มาครับ และนี่ก็เป็นทีมเขาเรียกว่าอะไรครับ อิน inform ของอาทิตย์นี้ครับ อาทิตย์ที่ เก้า หรือเปล่าครับ และเด็ดสุดน่าจะเป็น สอง ตัวนี้ครับ โทโทนี่โค้ดครับ กับโทมัสมุลเลอร์ครับ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้หวังครับว่าจะได้ครับ แต่เป็นใครก็ได้ครับในพวกนี้ครับเตเวสหรือจะเป็นพวกพวกนี้ก็ได้ครับ <laughs> เอาไว้เท่ๆครับ หรือไม่ใช่ inform ก็ได้ครับ คือจุดประสงค์คืออยากได้นักเตะมาใช้ เพราะว่าตอนนี้ครับ ในทีมแม่งมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ มาเริ่มกันที่แพ็คแรกเลยครับ ทีมฮาร์วาร์ดครับ ดูครับว่าประเดิมเปิดแพ็คแรกจะเป็นยังไงครับ กับ FIFA 15 ครับ มาดูกันเลยครับ ตื่นเต้นครับ ไม่ไม่เคยเล่นครับ ไม่เคยเล่น สิบสี่ ด้วยครับ skip ไม่ skip แล้วกันครับ ค่อยๆไปครับ จะ เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้แพงหรือเปล่าครับ แวนทอมเกนครับ แต่ต้องเช็คราคาซะหน่อยครับ อันไหนวะ อันนี้แล้วกัน เอ่อ ผมเคยกดเข้ามาอยู่นะครับ อันไหนวะ <laughs> ลืมแล้วครับ ไม่ค่อยได้เปิด ไม่เคยเปิดเลยครับ นอกจากทองแดงที่มันให้มาครับ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ของงมปุ่มก่อนนะน่าจะอันนี้ครับ อัน อันนี้หรือเปล่าวะ นี่ไงครับ ตัว ตัวละ อ่า ห้าพันครับ ประมาณ ห้าพัน ได้ครับ ก็ถือว่า โอเค โอเค หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ก็ยังดีครับ ยังดีกว่าตัวที่มีอยู่ตอนนี้ครับ อันนี้ก็ ก็คงเอาไว้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวใช้จริงๆครับตอนนี้ มันดูแพ็คที่สองกันครับ ว่าจะได้ตัวอะไรครับ ค่อยๆกดไปครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ขอแบบเมสซี่โรนัลโดอะไรอย่างงี้ก็พอ <laughs> เมสซี่โรนัลโด มาครับ จะอะไรครับ แล้วเปิดแพ็คทองได้การ์ดเงิน และไอ้แบบนี้ผมก็ต้องการนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเลยครับ ไม่มีไอ้พวกแบบเอาไว้ต่อสัญญาหรือแบบเอาไว้รักษานักเตะบาดเจ็บนี่ไม่มีเลยครับ ขอเอาไว้ก่อนแล้วกันครับ แพ็คที่สามกันเลยครับ มาดูกันครับว่าแพ็คนี้อ่าเมสเมสซี่จะมาหรือเปล่าครับ อยากได้เมสซี่หรือไม่ก็โรนัลโดครับ <laughs> แค่นั้น แค่นั้นก็พอแล้วครับ จะเฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ครับ เอ้ย ทรงมันอยู่เวสต์แฮมเหรอวะ <laughs> ทรงมาเวสต์แฮมแล้วครับ ผมนี่ไม่ได้ติดตามข่าวสารเลยครับ โมรัตต้า โอ้โห มันคงต้องเอาไว้ก่อนมั้งครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวจริงๆครับ เดี๋ยวถ้าได้ตัวดีกว่านี้ค่อยจัดการขายมันทิ้งก็อะไรก็ว่าไปครับ ส่งแล้วยิ้มหวานเลยครับ เอาไว้ก่อนครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เอาครับ แล้วก็พวกสัญญานี่ก็ก็เอาครับ เพราะว่า เพราะว่าไม่มีไม่มีจริงๆ แพ็คต่อมาครับ ยังไม่ได้ตัวอะไรที่คิดว่ามันจะคุ้มค่าเลยครับ หลักหมื่นก็ยังดีครับ นี่ยังยังไม่ได้อะไรเลยครับ มาครับ แล้วก็ เงินอีกแล้วครับ อีวานอฟใครวะ ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้โห มัน <laughs> มีแววเจ๊งตั้งแต่เนิ่นๆแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้เอาไว้ก่อนครับ ยังไม่มีอะไรเลยจริงๆ มาครับ มาดูต่อไปครับ จริงๆผมกะเอาไว้จะเปิดสักหนึ่งแสนครับ และเก็บอีกแสนหนึ่งไว้ทำทีมครับ เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่มีตัวเอาไว้ใช้ครับ ถ้าเกิดเปิดได้ตัวห่วย ห่วย ห่วย ห่วยแบบนี้ครับ และนี่ใครครับเนี่ย เอ่อ โอ้โห ความเร็วตั้งแปดสิบสี่ครับ ผมว่าเอามันไว้สำรองก่อนแล้วกันครับ เผื่อไม่มีตัวใช้ แพ็คต่อมากันเลยครับ ยังไม่ได้มาเขืออะไรเลยครับ ขอหน่อยครับ ขอนักเตะเชลซีก็ได้ครับ เพราะว่าผมเชียร์เชลซีครับ ขอนักเตะเชลซีแบบโหดๆสักตัวหนึ่งครับ อ่าฮะ เอ้ย บุฟฟอนครับ ถือว่าทำได้ดีครับ น่าจะมีราคาอยู่ครับ โกระดับบุฟฟอนครับ ขอเช็คราคาก่อนเลยครับ น่าจะสักหลักหมื่นครับ อ่าจะ <laughs> บุฟฟอน พันกว่าครับ พันเดียวเองครับ โอ้โห อุตส่าห์ อุตส่าห์ดีใจครับ เห็นนะบุ๊บมาครับ แพ็คที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆคือยังไม่ได้อะไรที่รู้สึกว่าจะเป็นที่น่าพอใจเลยครับ มาดูทีมฮาร์วาร์ดจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ โอ้โห แม่ง ไม่โคตรเซ็งเลยครับ เฮ้ย ไม่มีใคร ไม่มีใครเลยวะ ไม่เอาแล้วกัน แพ็คนี้เลยครับ แพ็คนี้ผมว่าต้องมาแน่ๆครับ สตาร์ของนักเตะลีกไหนก็ได้ครับที่เป็นสตาร์ครับ ขอสักสักตัวหนึ่งครับ ห้าหมื่นขึ้นครับ เอ้ย อื้อหือ สตาร์ครับ สตาร์วอลหรือเปล่าครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ เห็นเป็นโกครับ ก็เลยเอาไว้ก่อนครับ ไว้สำรองนะบุ๊บครับ แล้วก็เอาอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันครับ ที่เหลือก็ไม่มี แพ็คนี้ครับ ผมว่ามาแน่ๆครับ เอ่อ นักเตะแอตมาดริดขอเป็น เอ่อ ตอนนี้มีใครวะ ไม่เหลือใครแล้วมั้งครับ เชลซีดูดมาหมดแล้วครับ จะ ได้การ์ดเงินถึงสองใบ ได้การ์ดเงินถึงสองใบเลยทีเดียวครับ แล้วจะเปิดโกแพ็คทำไมวะ ถ้ามันจะให้การ์ดเงินครับ ไม่เป็นไรครับ แพ็คนี้มาแน่ครับ แพ็คนี้ผมว่าโรนัลโดครับ หวังสูงไปหรือเปล่าครับ โรนัลโดนี่ตัวละกี่บาทครับ มาครับ จะ เอ้ย ตัวนี้วิ่งเร็วครับ ผมรู้เลยครับ เห็นหน้ามัน โอ้โห วิ่งตั้งเก้าสิบเอ็ดครับ เอา เอาเลยครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็เก้าสิบเอ็ดเหมือนกันครับ เป็นกองหน้าครับ เอ้ย น่าจะมีราคานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ อ่า แปดพัน ครับ ประมาณ เจ็ดแปดพัน ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าตอนนี้กองหน้าก็ไม่มีใครครับ เอาไว้ใช้ก่อนครับ เอาไปวิ่งเล่นก่อนครับ เฮ้ย เสื้อยูเว่ครับ เสื้อยูเว่ก็สวยดีครับ เก็บไว้ครับ แล้วก็ขายทิ้งไปหมดเลยครับ มาดูแพ็คต่อไปกันครับ หรือว่าผมจะเปิดแม่งหมดหมดเลยครับ ไม่กงไม่เก็บแม่งเลยครับ เอาเอาสนุกครับ <laughs> เอาสนุกไม่ต้องไม่ต้องเก็บไปแล้วครับ มาโอ้โห ผมว่าเก็บไว้ก็ดีนะครับ <laughs> เก็บไว้เหมือนเดิม โอ้โห เอบูเอครับ ออสแมน แต่ตัวพวกนี้ผมว่ามันมันมันไม่โดนครับ แต่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ เอ้ย เสื้อลิเวอร์พูลครับ เอาไว้ก่อนครับ นี่น่าจะเปิดมาประมาณสิบแพ็คได้แล้วมั้งครับ ยังยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ ขอหน่อยครับ ขอเชลซีแบบคอสตาอะไรอย่างงี้ครับ คอส คอส คอสตา ขออาเป็นพวกวิลเลียมก็ยังดีครับ นี่ให้ตัวอะไรผมมาครับเนี่ย เฮ้ย แต่วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ได้ตังค์ครับ เอาตังค์ไว้ก่อนเลยครับ อ่า สองพันครับ แพ็คนี้ครับ ผมว่าผมขอเอาเป็นแค่อังเดชูเล่ก็พอครับ นักเตะเชลซีครับ ไม่ skip ครับ ผมไม่ชอบ skip ผมจะแม็กซิ แม็กซิมเหรอวะ มาซิม แม็กซิมเนี่ยแหละครับ เห็นแล้วแบบ อยากออกไปซื้อหนังสือเลยครับ เอาอันนี้ก่อนครับ แล้วก็อันนี้ครับ เพราะว่าไม่มี ไม่มีเลยครับ ต้องตุนไว้หน่อยครับ มาครับ มาดูแพ็คนี้ครับ จะ จะหมดไปแล้วครับ หนึ่งแสน กับการที่ไม่ได้อะไรเลยครับ มันต้องมาสักแพ็คหนึ่งครับ เชื่อผมครับ คน เนโต้ครับ เริ่มเซ็งจริงๆแล้วครับ มาครับ ผมว่าอันเนี้ยแน่ๆครับ ไอ้ตัวนี้ใครวะ อาราบ้าหรือเปล่าครับ ขอมันก็ได้ครับ จะอลอง เอ้ย อลองโซ่ครับ อลองโซ่ มาผิด มาผิดตัวไปหน่อยครับ เอาอันนี้ก็ ผมเคยไปดูครับของต่างประเทศที่เขาเปิดแพ็คครับ แล้วเขาแบบได้ตัวดีๆ แล้วเขาก็ดีใจครับ ผมก็คิดว่าเขาแบบจะ <laughs> ผมก็คิดแบบว่าเขาดีใจเวอร์เกินไปครับ แบบมีขว้างเก้าอี้ใส่ตู้อะไรอย่างงี้ครับ กรี๊ด กรี๊ดไม่รู้จะกรี๊ดยังไงครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจอารมณ์ครับ ว่าถ้าเกิดเขาได้ตัวดีๆ แล้วมันจะรู้สึกยังไงครับ ตอนนี้เริ่มเข้าใจเลยครับว่าตัวดีๆแม่งหายากจริงๆครับ และตอนนี้ก็รู้สึกมีแววเจ๊งยังไงบอกไม่ถูกครับ แล้วก็ อาอเล็กซิสกับอาลิ โอ้โห มันได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้จริงๆครับ เอ้ย เสื้อเรอัลมาดริดครับ สวยดีเหมือนกันครับ ผมชอบครับ แต่ที่เหลือแม่งไม่มีอะไรเลยครับ ผมว่าถ้าเกิดผมได้ตัวดีๆนี่ก็คง <laughs> มันก็ผมเริ่มเข้าใจอารมณ์ของคนพวกนั้นแล้วครับ ที่มัน อ่ะ ฮาซาครับ เด็กเชลซีครับ แต่ อื้อหือ มันเอาพี่มาไม่ได้ครับ น้องจะมาทำไมครับ โคตรน่าเซ็งเลยครับ เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้วิ่งเล่นครับ คือแบบ เอาแบบแพ็คนี้ครับ ผมว่าเมื่อกี้น้องมาครับ คราวนี้ต้องเป็นตัวพี่อย่างแน่นอนครับ เอเดนฮาซาครับ มาครับ ฮาซา โอ้ย แพ็คนี้ครับมาตามล่าฮาซากันดีกว่าครับ ผมว่าเอ้าช้าๆแบบนี้ครับผมว่าฮาซาแน่นอนครับ คอสต้าก็ได้ครับ เคฮิลก็เอาครับอ่ะ เฮ้ย ชอครับลุกชอครับ เอาไว้ก่อนเลยแล้วกันครับ น่าจะพอขายได้อยู่ครับแล้วก็พวกนี้ก็เก็บไว้ครับ แพ็คนี้ครับผมขอแค่ กุ๊กตัวก็พอแล้วครับ กูตัวกุ๊กตัวครับขอโกหน่อยครับ แต่เราก็มีนาบุ๊บแล้วนี่หว่าไม่เป็นไรครับเอามาครับจะ ออสปิน่าครับขอโกครับแต่แม่งให้ของอาร์เซนอลมาครับ เฮ้ย แพ็คนี้ครับ ผมอยากได้เอาเป็นแค่ ฟองลิเบอรี่ก็พอครับ <laughs> ฟองลิเบอรี่ เห็นใส่เสื้อบาเยิร์นครับจะ การเงินอีกแล้วเหรอครับ โอ้โห ไม่มีใครโหดๆเลยครับ มาครับ ผมเปิดเลยเถิดมาแล้วครับจะหมดอยู่แล้วครับอีกแค่ห้าหมื่นครับช่างมันครับ เอาเป็นแบบว่า เอาเป็นแบบว่าความบันเทิงแล้วกันครับการ์ดเงินสองใบอีกแล้วครับเอ้ยเงินครับ การ์ดเงินสองใบแม่งไม่บันเทิงเลยครับ มาครับแพ็คนี้ครับใกล้จะถึงจุดจบของเราแล้วครับ กด skip มาสักหนึ่งอันครับโอ้โห เฮ้ย เอ่อชิลิเชสครับโอ้โหเป็นกองหลังที่วิ่งแปดสิบเอ็ดเลยครับเอาครับ เอ่อเลอแมนนะครับโอ้โหฟิตครับเห็น มาครับ แพ็คนี้โอ้โหโหลดอย่างนี้ครับไม่เมสซี่ก็โรนัลโดครับความรู้สึกมันบอกครับ เอ่อมาครับ มาสักทีดีครับไม่อยาก skip เอ้ย ล็อบเลนครับของลิเวอร์พูลเขาครับ เอ่อไม่เอาแล้วกันครับผมว่าคงขายไม่ได้ครับ แพ็ค แพ็คนี้เลยครับ กอนซาโลอิกัวอินครับ อ่าจะเอ้ย ได้ตัวดีๆกับเขาแล้วครับบาโลตาลี่ครับผมว่า ถึงมันจะเล่นไม่ดีอย่างน้อยมันก็ควรจะมีราคาครับ อย่างน้อยก็สัก หลักหมื่นครับผมว่า มาเอ้ยใช้ได้อยู่ครับ สองหมื่น ก็โอเคแล้วครับ สองหมื่น นี่ก็ดีใจแทบกรี๊ดแล้วครับหมดไปประมาณแสนเจ็ดครับได้ สองหมื่น เสือกดีใจครับ มาครับแพ็คนี้เอ้ยเราลืมไปหรือเปล่าครับว่ามันมีทีมทีมยอดเยี่ยมไอ inform อะไรพวกนั้นครับไม่ได้นึกถึงเลยครับอ่ะ เอ้ยคาคาลิกครับ นี่เปิดมาตั้งนานครับลืมนึกถึงไปเลยครับ งั้นเอาเป็นแบบว่าแพ็คนี้ครับเราจะมาตามล่า inform กันครับ inform ครับเมื่อกี้เด็ดสุดที่เราดูไว้ตัวอะไรครับโทมัสมุลมุลเลอร์ ปิติครับเห็นหน้าแล้วนี่ไม่ไม่ปิติเลยครับ อ่า โอเคครับ มาครับขอเป็นโทนี่โค้ดก็ได้ครับโทมัสมุลเลอร์หรือจะเป็นคาร์ลอสเตเวสก็ได้ครับ ขอหน่อยครับมันเริ่มจะหมดตูดจริงๆจริงจริง อะไรก็ไม่รู้ครับ โคตรเซ็งเลยครับ ดูเงินครับ เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ โอเคครับ แพ็ครองสุดท้ายครับ อะไรก็ได้ครับ ไม่หวังอะไรมากแล้วครับ มาครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ผมมาบุญ เฮ้ย ผม ผมไม่ได้หวังว่าจะได้ครับ ไอ้เหี้ย โอ้โห ใจเต้นว่ะ ทำอะไรไม่ถูกครับ เออ ได้ ได้ ได้เหี้ย เฮ้ย ประตูเท่าไหร่ครับ ผม เอ้ย โอ้โห มัน ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกจริงๆแล้วครับ เช็ค เช็คราคาก่อนเลยครับ ตัวละ สองหมื่น ครับ แต่ว่าของผมมัน มันเป็น inform ครับ แล้ว โอ้โห มัน มันไม่มีคนขายครับ ก็อย่างว่าครับ มัน มันเพิ่งมาครับ แล้วตอนนี้ผมแบบ ผมทำ ผมทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ ผมทำอะไรไม่ถูกจริงๆแล้วครับ กดผิดกดถูกครับ เซน เซนเข้าขับไปก่อนเลยครับ เอาไงกันต่อดีครับ อันนี้ก็เอาครับ เอ้ย ตอนนี้ผมแบบ กด กด กดผิดกดถูกไปหมดแล้วครับ ตอนนี้มือสั่นจริงๆครับ อยากจะให้เห็นจริงๆครับ ตอนนี้มือสั่นจริงๆครับ เหลือแพ็คสุดท้ายครับ อะไรก็ช่างแม่งแล้วครับ ผมได้ ตัวที่ผมไม่หวังว่าจะได้ครับ แต่ดันเสือกได้ครับ เป็นการเปิดแพ็คครั้งแรกที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จครับ และอันนี้ช่างมันครับ จะได้อะไรก็ช่างแม่งครับ นี่ครับ คือทีมของผมครับ ดูครับว่ามันน่าเซ็งขนาดไหนครับ มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ จะไปเล่นสู้เขายังไงครับ หามาก่อนเลยครับ นี่ครับ พระเอกครับ ไปยืนหน้าเป้าเลยครับ โทมัสมุลเลอร์ครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะได้ครับ อยากจะกรี๊ดจริงๆครับ แต่เกรงใจข้างบ้านครับ และนี่ครับ เป็นทีมที่ผมได้มาวันนี้ครับ เรียกได้ว่าพร้อมลุยเลยครับ ผมว่า ตัวเด็ดของผมคือตัวนี้ครับ โทมัสมุลเลอร์ เขาเรียกว่า inform ใช่ไหมครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะเปิดได้ครับ อยากจะตะโกนจริงๆครับ แต่อย่าแล้วกันครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็พร้อมที่จะลุยกับคนในคลิปหน้าแล้วครับ หลังจากได้ตัวนี้มาครับ สำหรับคลิปนี้ครับ การเปิดการ์ดแพ็คนักเตะใน FIFA สิบห้า ของผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จะไปลุยไปลุยไต่ดิวิชั่นแล้วครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ แต่ตอนนี้ผมตื่นเต้นจริงครับ <laughs> ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ โอเคครับ ขอลาไปก่อนดีกว่าครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ